อ่าเรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับ Ni no Kuni หรือว่า Seven Knights Apex อาร์ โอ เอ็ม Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับ แล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุด และเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ทุกเกมเลยนะ ถ้าสมมติแพ็กเนี่ยมา สองพันเก้าร้อย Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ สองพัน บาท ก็อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่าอ่าเติมผ่านมาจากหมีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับอ่าอย่างราคาสมมุติ สองพันห้าสิบ บาทกับ สองพัน บาทต่างกันมากไหมต่างนะ เพราะว่า ห้าสิบ บาทเนี่ยเราซื้อ สิบ แพ็คเนี่ยก็คือ ห้าร้อย บาท เราสามารถเอา ห้าร้อย บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้ มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับ หมีอวยพรฮีอ่าสวัสดีครับหมี Lucky Bear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Moonlight Blade นะครับ ตอนนี้หนึ่งนาทีก็จะวอนะครับ ตอนนี้หมีก็ยังเอ่อหาอะไรมาลงไม่ได้ก็เลยเอาวอมันๆมาให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูวอกระบี่กันนะครับ ว่ามันจะพอสู้ได้ไหมครับ ซึ่งรอบนี้ก็จะเจอกับกิวรวมตีนนะครับ ซึ่งโอ้โหคนเขาเยอะมากเลยนะ คราวที่แล้วก็เจออยู่โคตรเยอะอะคราวนี้ไม่ต้องกลัวครับ มันแน่นอนบางระจันแน่นอนครับ ก็เผื่อที่เพื่อนๆยังเล่นกระบี่อยู่แล้วมีคนถามหมีเยอะนะว่าวอกระบี่ยังเล่นได้หรือเปล่าเพื่อนๆก็ลองดูเนาะคือกระบี่อะวอมันเก่งตรงที่ว่า skill มันไวแต่ว่ามันก็มีข้อเสียคือเราต้องเข้าระยะประชิดหน่อย เพราะนั้นตัวเราต้องค่อนข้างถึกครับโอ้โหมากันบานเลยว่ะเอาเรื่องจัดๆเลยเนี่ยบางระจันแน่นอนมันต้องสืบมีอาหารอะไรที่มันกินได้อีกไหมที่มันจะช่วย <laughs> ช่วยหน่อยได้ไหมเนี่ยอืมหมีไม่ได้ทำอาหารเลยช่างมันเถอะแค่นี้ก็แค่เนี้ยสู้ตายครับล่มเรามีคนเดียวอีกแล้วไม่เป็นไรสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าต้องใส่แล้วครับพี่น้องสามสองหนึ่งลุยเก้ากระบี่ก่อนเลยครับกระโดดสับก่อนเลยเอานำชัยไปก่อนเลยครับโอ้โหกี่ตัววะเนี่ยโอ้โหสิบกว่าตัวโอ้โหกูเดี๋ยวกูกันก่อนเลยโอ้โหตรงนี้กูเคลียร์แล้วเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไปไหนแล้วเออมาถึงกูตายแล้วเออโอ้โหบอกแล้วครับว่าบางระจันแน่นอนศึกนี้ไม่ต้องกลัวโดนเป็นสิบอะนี่นี่ขั้นเริ่มนะไม่เป็นไรครับเราต้องดันกลางให้ได้ครับเพื่อของเพื่อนเราครับโอ้โหของเพื่อนก็แย่แล้วรู้แม่งดีโคตรเยอะสาคุมกันก่อนเลยครับแป๊บนึงครับเออสวนครับเคาน์เตอร์ครับมาโหไม่ไหวว่ะโอ้ยกลางมันเยอะเกินอ่ะ <laughs> โหนี่เป็นเกมแรกนะที่เพิ่งเริ่มมาสิบวิตายโอ้โห ถ้าไม่มีร่มไม่ไหวจริงๆถ้าคนเยอะขนาดนี้ ให้ <laughs> มันเยอะจริงๆนะเว้ยถ้าเกิดแบบสักห้าหกเจ็ดคนยังพอว่าไม่เป็นไรครับ เราก็ต้องดันต่อไปครับ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนมันไม่คนมันสู้ไม่ได้เลยอะเอาจริงๆเยอะมากครับตรงกลางโอ้โหอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออโอ้โหโอ้โหโอ้โห เอฟ ซี กูไม่ได้เล่นกูจังเออเดี๋ยวก่อนกูยังไม่ขึ้นเลยเออโอ้โหตายสามทียังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ หมีบอกเลยว่าตานี้เดือดแน่นอนไม่ต้องสืบตรงกลางเละบอกเลยตรงกลางอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับซ้ายกับขวาเออซ้ายกับขวาเราได้ว่ะ ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเขาก็เอาตรงนี้ไปก่อนโอ้โหแบบตรงกลางไม่รู้จะอะไรสู้เลยอ่ะคือ โอ้โห เยอะมากครับ อยากสู้นะครับแต่ว่าคนมันห่างมากเลยครับแต่ก็ต้องสู้ครับไม่เคยยอมอยู่แล้วเออโอ้โหวันนี้ขนาดกูอยู่จุดจุดเกิดกูยังจะตายเลยว่าจะอะไรสู้วะ โอ้เละวันนี้เละเละเละแบบอนุนามัยเลยเออเดี๋ยว ไม่รู้ทำไงละ เนี่ยมันไม่มีคนเฮลเห็นไหม ไม่มีคนเฮลอ่ะยังไงก็ตายเว้ยคนมันเยอะมาก เขาจัดเขาจัดพลาดนะวันนี้หมีว่า โอ้อย่างนี้ดันดันไม่ได้เลยอ่ะ เพราะว่าเราไม่มีคนเฮล โอ้โหยังไม่ทันอะไรเลยกูจะตายอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อน เออเออคนมันเริ่มพอๆกันมันก็เอาดิหักกระดูกจิ้มน้ำพริกมาแล้วเว้ยกูมาแล้ว สับครับหวดครับ ดึงครับมาดิ ปัดป้องครับมาดิกระบี่กระบี่เหมือนกันรู้รู้ใจกันอยู่แล้ว เอาครับวิ่งมากลางวงเลยครับโอ้โหดูเป็นร้อยโอ้โหส่งกูมาตายชัดๆเลยเออเก้ากระบี่ไปก่อนเก้ากระบี่เก้ากระบี่ไหมเออเก้ากระบี่ไปทีหนึ่งปั๊บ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 เก้ากระบี่อีกทีเออ แล้วก็เก้ากระบี่ทำไปตายสุดยอดอีกทีหนึ่งโอ้โหกูสับอือหือห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบยี่สิบฮิตโอ้โหเก้ากระบี่ไปอีกทีหนึ่งเออโอ้โหเต็มที่แล้วครับนี่หมีคือเต็มที่แล้ว เก้ากระบี่ห้าหกเจ็ดทีไม่ตายกูก็ไม่รู้จะทำไงแล้วเนี่ย กันไปก่อนครับเดี๋ยวเขาก็ต้องตีเราแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้จะทำไงแล้วจังหวะนี้เออ กระโดดถอยมาก่อนเออโอ้โหสิบตีนเดี๋ยวก่อน เราต้องเล่นจังหวะชุลมุนอย่างเดียวครับอย่างนี้เพราะเขาเยอะกว่าเรา มากใช้คำว่ามากดูดิเป็นสิบอะ โอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออโอ้โหกระโดดถอยมาก่อนครับตอนนี้เออโอ้โหโอ้โหเป็นร้อยเป็นร้อยเป็นพันเออโอ้โห เออเดี๋ยวก่อนกูใส่รูนอะไรก็ตายว่าจังหวะเนี้ย สวนครับสับครับขวดเออครึ่งหลอดไปดิ นี่ไงสวนพิฆาตครับนี่ครับตัวขาดจับหักคอจิ้มน้ำพริกเออซีฟู้ด จับไม่ทันแล้วเออเฮียมันลากกูเข้ามาอย่าไม่เอาไม่เอาไม่เข้า โอ้ไม่รู้จะทำไงแล้วเนี่ยจะเข้าก็เข้าไม่ได้คนมันเป็นร้อยเลยดู <laughs> เออ ตายแล้ว บอกเลยให้เติม <laughs> ให้รูนแม็กเลยกูก็ตาย ถ้าอย่างนี้จะรอดมีแค่ทางเดียวครับเราต้องไปใช้นี่เว้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อปานทองครับผม ไฟเพลิงโพธิสัตว์อันนั้นนะต้องการ damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นนะพอได้ไอ้อย่างนี้ไม่ไหวว่ะแต่ก็ฆ่าได้แหละมา อ่าเห็นปะหมีก็ยังฆ่าได้อยู่โหดอยู่ครับ เอามึงอยู่กันอย่างนี้เสร็จดิเอาระเบิดไประเบิดไปแล้วโอ้โหหมูหูกระโดดเอาอย่างนี้เสร็จดิครับกากบีเดียวได้เวอร์ชันฉบับเต็มบูบูบูกากบีอีกที่เออโอ้ยมันสับกูแล้วมันรู้ตัวแล้วเออ ขอก้าวกระบี่ไปก่อนสับครับขวดครับโอ้โหนี่หนึ่งต่อสิบเลยนะเนี่ย <laughs> เออไม่ไหวแล้ว โอ้มึงฆ่าฉันเถอะเออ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  มี special effect เลยฮะ เสียงกูเนี่ยแหละ โหเขาโหดมากว่ะเขาเยอะจริงๆเรื่องจำนวนนี่คือให้เลยว่ะ โอ้โหตรงกลางนี่แม่งยิ่งกว่าบางระจันอีกอะบองจริง อย่าไปกลัวครับ รอ delay ก่อนครับเอาจับมาสวนครับ เคาน์เตอร์หวดครับ เดี๋ยวตั้งเคาน์เตอร์รอเลยไงก็โดนไม่ต้องกลัวครับ อ่ะโดนแล้ว แป้งก็อ้าวตัวยังไม่ขึ้นตัวยังไม่ขึ้นโอ้โหมันเข้ากลางไม่ไหวจริงๆว่ะ คือหมีอยากเข้าไปแทงนะเว้ยแต่ว่าหมีอยู่ไม่ได้เลยอ่ะเนี่ยแต่ว่าหมีก็ฆ่าเยอะอยู่เห็นปะ ชวบส่วนครับฟันครับ ตั้งเคาน์เตอร์ไปก่อนครับพยายามดันพวกเขาให้ได้ครับยังไงเราก็ต้องดันให้ได้นะครับ อยู่ตอนนี้หมีเข้ากลางครับฆ่าแหลกเลยครับโอ้โหตอนนี้จังหวะกูมาแล้วจังหวะกูมาแล้วเพื่อนจังหวะกูมาแล้วโอ้โหกูรอจังหวะนี้มานะไปไหนเราไปด้วย ไปไหนเพื่อนแหมคุยเอ้ยเอ้ยเอ้ยล่มเนี่ยต้องฆ่าเลยครับตัวดีเลยครับ เฮ้ยเราดันพวกเขาออกไปได้แล้วครับโอ้โห คุยต้องฆ่าเอ้ยเออล่มพวกพวกล่มมาต้องฆ่าให้ได้ไว้ปล่อยไม่ได้พวกเนี้ยแสบ เพราะว่าถ้าเกิดพวกเออเอาว่าเก้ากระบี่ไปเออโอ้โหโดนขัดก่อนว่ะ สับครับสวนครับขวดครับเอาไปดีดอกละสามหมื่นเอาไปดีเก้ากระบี่เดียวได้เก้ากระบี่เดียวได้ฉบับสมบูรณ์อีกที ไปเยี่ยงเอาดิเอาดิ ลุกครับสับครับไม่อ่อนโยนปัดป้องกันไปก่อนครับดันให้เพื่อนครับเออถ้าเกิดจำนวนมันพอๆกันอย่างนี้มันยังพอว่าใช่ไหมมันยังยืนได้ เก้ากระบี่อีกที สับครับมา โอ้โหตรงกลางแม่งเป็นร้อยจริงๆอ่ะโอ้โหแม่งต้องบอกว่าวอลเกมนี้นี่โคตรมันเลยนะอาหมีให้เต็มสิบเลย ไม่ต้องคิดอะไรกันมากครับใส่กันอย่างเดียวแบบชาวยุทธนะนะเฮ้ยย่อเออโอ้โหอะไรวะเนี่ยกูโดนเออ เออโอ้โหยังไม่ขยับเลยนะวันนี้ยังไม่ขยับถอยก่อน อ๋อเออโอ้โหเดี๋ยวพี่จะคอมโบผมแบบ เออโอ้โหโดนจนตายอ่ะไม่ขยับเลย ตอนนี้ฝ่ายเราคะแนนนำอยู่นะครับแต่ว่าก็เหนื่อยครับเพราะว่าเขาเยอะมาก คือต้องบอกว่าเกมนี้ใครใครจำนวนเยอะกว่าก็แทบชนะแล้วอะ ตอนนี้หมีโดนโล่คุ้มครองอยู่ครับเออเฮ้ยอะไรวะเดี๋ยวกูยังไม่ทันอะไรเลยเดี๋ยวก่อน เกากระบี่ไปก่อนโอ้โหอยู่ตรงกลางแบบนี้เกากระบี่ฉบับสมบูรณ์ใช้แม่งไปเลยละกันตายไม่ตายกูไม่รู้กูใส่ก่อนละ เกากระบี่ที่เออฉบับอุ้ยเฮียฉบับไม่สมบูรณ์แล้วเดี๋ยว ถอยก่อนถอยก่อนเอ้ยกดก่อนเออเกากระบี่ไปก่อนหยุดมันไปก่อนเออสับครับหวดครับเออสดทำไมอ่ะเอาดิ มาดิเออก็มาดิครับเออโอ้โหเออลอย ตะกี้หมีค่าโคตรเยอะเลยนะ เกากระบี่ทลายวงย่า เออ เจ็บไหมล่ะเพื่อนนี่เกากระบี่ไปอีกทีครับผมงงกันเลยดิ เอาที่เขาก็เขาก็เล่นกูแล้วเออ เฮ้ยกระโดดมาถอยก่อนครับก้าวตั้งการก่อนตอนนี้ จังหวะดีสวนครับหวดครับเออถอยกระโดดก่อนมาก่อนเออก้าวกระบี่อีกที โอ้โหไม่ไหววันนี้โอ้โหโอ้โห มีวางระเบิด ซี โฟ ไหมกูไม่ถือกระบี่แล้วแม่งเยอะ <laughs> ฟันไม่ไหวว่ะ เยอะจริงๆอันนี้ต้องบอกเลยครับว่าโอ้โห เฮ้ยมีระเบิดแล้วว่ะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเก็บ limit ก่อนกูจะเข้าไประเบิดเลยอ้าวอยู่นี่ระเบิดทีเปี้ยงโอ้โหกระโดดกันใหญ่ครับ หมีบอกเลยครับจังหวะนี้หมีดีครับสับกระโดดสวนเคาน์เตอร์โอ้โห งงเลยครับอีกฝ่ายหนึ่งตายประมาณสิบตัวครับเมื่อกี้โดนระเบิดหมีเข้าไปหัวแล้วกูอยากได้ระเบิดได้ระเบิดจริงๆก้าวกระบี่ที่ย่อ โอ้โหอือหืออือหือ งงเลยครับตะกี้อีกฝ่ายหนึ่งพีนาศเลยครับ ก้าวกระบี่ย่อ อ่าตอนนี้เรายึดกลางได้แล้วครับโอ้โหมันกูยึดได้ยังไงวะเนี่ยยึดได้เพราะระเบิดเนี่ยแหละ อะไรวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนเออโอ้โหตายโอ้โหโดนเป็นร้อยเลยตรงเนี้ยเออก้าวกระบี่หยุดเวลาไปก่อนเอออย่ามากกระโดดกลับมาโอ้ยกระโดดไปทางนู้นนะมีอะไรเอ้ย เออ กระโดดผิดทางครับ โอ้โหโดนซูเพกเลยอะโหดร้ายมาก ตอนนี้แต้มเราฝั่งเรานำอยู่นะครับโอกาสชนะเราสูงกว่าเพราะเรายึดได้ซ้ายกับขวาตอนนี้กลางกำลังพยายามไล่อยู่นะครับ กูมีซื้อระเบิดไหมกูอยากได้มากเลยอ่ะขอระเบิดสักสามสิบลูกเลยกูไม่ถือกระบี่แล้ว แม่งเยอะชิบหาย ก้าวกระบี่อ๋อก้าวกระบี่ฉบับสมบูรณ์อีกที ไปเรื่อง บอกแล้วว่าก้าวกระบี่อีกทีก้าวกระบี่อีกทีครับอย่าไปสนเออใครเป็นไรไม่รู้กูปามีแล้วชะ โอ้โหเละแน่กลางกลางคนดูก้าวกระบี่ถอยมาโอ้โหแต่ว่าหมีสับทีเป็นสิบตัว โอ้โหเออเออโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเนี่ยเราไม่มียูจริงๆเว้ยปัญหาของกิวเลยอะ ก้าวกระบี่สับไปอีกทีครับไม่สนครับหวดครับสับครับเฮ้ย เออโดนระเบิดเออโดนบ้างครับ มันมีซื้อระเบิดมากูไม่ถือกระบี่แล้ว เยอะอย่างนี้ไม่ไหววะต้องขอถือระเบิดสักร้อยลูกอะน่าจะได้ อ่าได้ระเบิดโอ้โหรอวันนี้มานานแล้วว่ะ บอกเลยว่าตรงกลางเฮ้ยไม้ตายมันยังไม่เต็มว่ะ เฮ้ย โหตรงกลางนี่ขอกดทีเถอะนะ อ้าวโดนไปแล้วครับปาระเบิดเข้าไปครับตูม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ทำไมมันไม่เป็นอย่างนี้มันมันไม่ใช่เออ เหมือนปลาไปตะกี้คนเขาขึ้นมาไม่ครบอะก็เลยโดนไม่กี่คนโหเสียดายมากเลย โหนี่ไม่ไหววะ ต้องให้หาร่มจริงๆนะคนสองคนนะไม่งั้นตรงกลางคลองได้เนี่ยถ้าหมีมีร่มคนสองคนนี่หมียืนได้นะ แต่ถ้าเกิดไม่มีร่มนี่ไม่ไหวจริงๆแม่งเยอะโหดุ้งดิ นี่คืออะไรเนี่ยมีเพื่อนเราบ้างปะเนี่ย สู้ครับอย่าไปกลัวครับเพื่อนๆครับเพื่อสำนักเราก้าวกระบี่ไปอีกทีก้าวกระบี่ฉบับสมบูรณ์วงแตกซะเถอะพวกมึงย่า เอาวุ้มเอาดิ มาดิครับโอ้โหกูเนี่ยแหละตายแล้วเนี่ยเออก้าวกระบี่ไปก่อนเออ ก็สับกระโดดถอยมาเออนี่แบบแมชลินแล้วก็ตายเฮลหน่อยครับมีเพื่อนกูบ้างไหมเนี่ย สับครับหวดครับ เอาสิครับมาครับมาครับเออโอ้โหมันเขาก็มาจริงๆอะอ่ะ เอ้าเขาไม่อัดว่ะเอ้าไม่อัดกูสับสิตายเถอะ ตายเถอะล่มโอ้โหหมันไส้ล่มมานะตายล่มมึงจะอยู่เลยหักน้ำพริกจิกน้ำคอเออโอ้โหความแค้นล้วนๆไม่มีอะไรเลย ชุบ หักน้ำพริกจิ้มน้ำคอเออสับเข้าไปครับหุยตังว่าดีก้าวกระบี่กลางวงครับโอ้โหอย่างนี้มึงต้องโดนกู ก้าวกระบี่เวอร์ชันสบายสมบูรณ์เออตายไปสามโอ้โหโอ้โหกูก็โดนเละมือเดี๋ยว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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหเออกระเด็นโอ้โหขอก้าวกระบี่หยุดก่อน ก้าวกระบี่หยุดทันไหมเออก้าวกระบี่เออโอ้โหโดนระเบิดโอ้โหมึงจะ เออไม่รอแล้วเออ ถอยก่อนครับ เฮลหน่อยเฮลไฟเฮทูเฮลไฟบีทูเฮล นี่อ่ะสับครับสวนกับก้าวกระบี่ไปสับไปอีกที จิ้มน้ำพริก เกลืออืมแผนสองเอาดิ โอ้โหเขาหักน้ำพริกคืนว่ะโอ้โหแต่กูไม่ตายเว้ยมาดิ ก้าวกระบี่ก้าวกระบี่ไงมาดิ โอ้โหตรงกลางนี่กูจะดันยังไงวะเนี่ยคิดภาพไม่ออกจริงต้องใส่ปานอะไรบอกหมีหน่อย <laughs> ไม่ไหววะ แม่งเป็นร้อยเลยอะ แต่เราก็ไม่กลัวครับเรามีก้าวกระบี่ฉบับกลางไปก่อนย่อใส่เข้าไปอือสวนครับ อะไรนักหนาครับเนี่ยเออก้าวกระบี่กันไปก่อน โอ้โหโอ้โหเออโอ้โหเออไอโดนเหี้ยอะไรไม่ได้เออไม่น่าเลยว่ะน่ากระโดดถอยตะเกีย <coughs> ตอนนี้แต้มฝั่งเรานำเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าฝั่งเขาตรงกลางคือเยอะกว่าเราสามเท่า ต้องบอกบอกว่าหัวกิววางแผนดีมาก อันนี้ต้องย้ำเลยนะ คนเราออนยังไม่ถึงครึ่งเลยจริงๆ เดี๋ยวนี้คนเลิกเยอะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ฆ่าไม่ฆ่าเราต้องเอาตรงกลางอ่ะ ตรงกลางคือทุกอย่างเว้ย ก้าวกระบี่ คือ ก้าวกระบี่อีกที ใช้บาเรียก่อนครับ อ่า บาเรียคุ้มกัน คุ้มกันได้ป่าวะ เออได้ว่ะ เอาเรื่องจัดๆ โอ้โห คุ้มกันได้ก็แย่แล้วกูตายแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮลกูหน่อย เฮลกู เรียบร้อยครับ จบ หมีได้อันดับแปดรอบนี้แต่ค่าเยอะสุด ค่าสิบหก เอาเป็นว่าชนะได้คือสุดครับ เพราะว่าฝ่ายเขาเดี๋ยวหมีให้ดูนะ หมีให้ดูจำนวนออนเลยอ๋อเขาเขาออนน้อยกว่าเราเว้ยตานี้ ไม่ต่างกันมากครับของเขาห้าสิบเอ็ดเราหกสิบสี่ แต่ถือว่ามันมากครับ ถือว่ามันมาก อ่า ก็จบกันไปสำหรับวอลมันๆอีกวอลหนึ่งนะครับ ก็สนุกครับ แต่ว่า <laughs> เละมากเลยตรงกลางอ่ะ โอ้โห แบบโดน โอ้โห อ่า ยังไงก็จบกันไปสำหรับวอลนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีกิจกรรมใหม่หรือว่า อ่า มีดันใหม่ หรือมีการอัปเดตใหม่เกี่ยวกับ เอ่อ Moonlight Blade หมีก็จะมาลงทยอยเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดช่วงอาทิตย์นี้เกิดยังไม่มีอะไรหมีก็จะทยอยลงวอลให้ดูก่อนนะครับ หรือเดี๋ยวอาจจะอาจจะมีวอลสำนักด้วย เพราะวอลสำนักเอาจริงๆมัน แต่เสียดายเซฟหมีมันวอลสำนักมันออกแนวแบบมังกรคำรามมันคือแบบ มันคือพังงาดไปแล้วอะสวรรค์สู้ไม่ได้นะ คือเซฟหมีอะคนโหดๆอะพวก top ร้อยมันไปอยู่มังกรกันหมดเลย ทีเนี้ยสวรรค์ไม่มีคนเก่งๆแบกเว้ย เพราะนั้นถ้าถ้าหมีอัดให้ดูได้แต่ว่าเพื่อนๆจะลองเพื่อนๆจะดูไหมสวรรค์เละจริงๆอะเละแบบ เละเละแบบเละในโจ๊กเลยอะเอางี้เลยดีกว่าอ่ายังไงก็จบกันไปสำหรับวอลนะครับของ Moonlight Blade นะครับก็อยากให้เพื่อนๆร่วมสนุกกิจกรรมนี้ด้วยการเอ่อพยายามหากิวเข้าร่วมนะครับจะได้วอลมันๆนะครับเพราะว่าเกมนี้มันเน้นนะคือการวอลอยู่แล้วแล้วก็การสงครามฝ่ายนะครับแบบฉบับชาวแบบฉบับชาวยุทธนะเนาะ ก็อย่างที่บอกครับก็อย่าลืมมาสนุกกับวอลนะครับพยายามหากิวที่แข็งแกร่งที่เขาเล่นกันประจำ กิวที่เขาขยันเล่นน่ะกิวที่เขาอัปเดตเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยอยากอัปเดตตามทำให้ตัวเราเก่งขึ้นเรื่อยๆเว้ย อ่าแล้วก็ส่วนใหญ่อ่ะถ้ากิวที่เขาเล่นยาวๆเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปหากิวใหม่ถูกไหมเพื่อนๆก็เล่นกันยาวๆได้เลยเนาะอ่าครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่อุตส่าห์มาติดตามผลงานหมีนะครับวันนี้ไม่มีโค้ดนะ ทีมงานไม่ให้แล้ว <laughs> ทีมงานบอกเยอะมากแล้วยังไม่ครบกันอีกเหรอแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้โค้ดก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ YouTube บอกหมีได้นะหมีจะได้รู้แบบเฮ้ยมันเยอะยังยังมีเพื่อนๆยังไม่ได้โค้ดเยอะอยู่อะไรแบบเนี้ยเนาะ เดี๋ยวหมีก็จะมาพิมพ์แปะให้เหมือนเดิมแต่ว่าถ้าเกิดส่วนใหญ่ครบกันหมดแล้วก็อันนี้ก็ถือว่ากิจกรรมจบไปแล้วกันนะครับ อ่ายังไงก็ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับหมีมีผลงานอัปเดตทุกวันนะครับครับแล้วเจอกันนะครับ